รถสมัยใหม่นะครับก็จะมีส่วนเว้าส่วนโค้งเยอะนะครับ การที่เรามีอุปกรณ์ที่เหมาะสมนะครับ เพื่อเข้าไปขัดในชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ที่ค่อนข้างเล็กเนี่ยก็จะทำให้ช่วยลดการเกิดความเสียหายได้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ช่างเนี่ยสามารถทำงานได้สะดวกมากขึ้น แล้วก็ได้ผลงานที่สวยขึ้นนะครับ อย่างในคลิปนี้นะครับใช้เป็นเครื่องขัดรุ่น อี พี แปดศูนย์สอง ของ Shine Mate นะครับ สามารถเปลี่ยนหัวขัดนะครับได้หลากหลาย ตั้งแต่ขนาด สาม นิ้ว สอง นิ้ว หนึ่งจุดสอง นิ้วนะครับ สามารถขัดเข้าได้ทุกซอกมุมนะครับ รวมถึงมีข้อต่อสแตนเลสนะครับ สามารถใส่ได้อย่างสะดวกเพื่อเข้าไปขัดในซอกเล็กๆ ได้อย่างดีเลย ตัวเครื่อง อี พี แปดศูนย์สอง เนี่ยจะมาพร้อมตัว Spindle Lock ด้านหัวนะครับ สามารถกดแล้วก็เปลี่ยนหัวขัดต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบายนะครับ แล้วก็สามารถปรับรอบขัดได้เบาแรงตามความต้องการเลยนะครับทำให้สามารถใช้งานได้อย่างคล่องตัวเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีขัดกันบ้างนะครับ วิธีขัดก็ไม่ยากนะครับสำหรับระบบโรตารี่ที่เป็นหัวเล็กอย่าง สาม นิ้ว สอง นิ้ว หนึ่งจุดสอง นิ้วนะครับ เวลาขัดเนี่ยเราสามารถลงหน้าเต็มได้เลยนะครับ การควบคุมเครื่องเนี่ยจะง่ายกว่าการใช้แป้นใหญ่เยอะเลย ในลักษณะแบบนี้นะครับ ฟองน้ำที่ใช้ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นฟองน้ำของ Shine Mate รุ่น Black Diamond สีเหลืองนะครับ ก็จะช่วยขัดเอาพวกริ้วแสงต่างๆ ออกได้อย่างรวดเร็วนะครับ น้ำยาที่ใช้ก็จะเป็นตัว ทรี ดี Speed จะเป็นตัวที่ขัดจบงานได้ให้ผิวเนี่ยใสและก็สวยเลยสำหรับตัวเครื่องแบบไร้สายก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถขัดได้อย่างคล่องตัวนะครับ ตัว อี พี แปดศูนย์สอง เนี่ยเขาทำตัว body มาได้ค่อนข้างที่จะกระชับจับถนัดมือนะครับ เวลาขัดเนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยว่ามันสะดวกสบายมากๆ แล้วก็รอบขัดเนี่ยสามารถปรับได้เบาแรงนะครับ อย่างคันนี้กำลังจะขัดเคลือบแก้วก็สามารถใช้รอบที่ประมาณเบอร์ สาม ได้นะครับ ก็คือไม่แรงไปหรือว่าไม่เบาไปเป็นรอบที่สามารถ remove เอาพวกริ้วรอยขนแมวริ้วแสง บางๆเนี่ยออกได้เลยนะครับ แล้วก็ให้สีรถเนี่ยสวยทันทีพร้อมที่จะเคลือบแก้วนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาทดลองก็สามารถเข้ามาทดลองขัดได้ที่ร้าน Osaka เก้าเก้า เลยนะครับ
สำหรับใครที่อยากเข้ามาทดลองสินค้าที่หน้าร้าน สามารถเข้ามาที่ร้าน Osaka เก้าเก้า ได้เลยนะคะ